รายงานผลการปฏิบัติงานเพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนขั้นเงินเดือนครั้งที่หนึ่ง หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสิริรัตน์ยงทวี ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองบักโทน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาศรีสะเกษเขตสี่ ในโอกาสนี้ขอเสนอผลการปฏิบัติงานดังนี้ องค์ประกอบที่หนึ่ง ประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ตอนที่หนึ่ง ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ข้าพเจ้ามีความมุ่งมั่นตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ โดยใช้นวัตกรรมการบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม โดยใช้โรงเรียนเป็นฐานด้วย เอ็น ที Smart Model สู่คุณภาพผู้เรียนโรงเรียนบ้านหนองบักโทน โดยได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนจนประสบผลสำเร็จดังนี้ ด้านผู้บริหารสถานศึกษา ได้รับรางวัลผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น ระดับกลุ่มโรงเรียนเบญจลักษ์ ด้านสถานศึกษา โรงเรียนได้รับตราพระราชทานโรงเรียนคุณภาพมาตรฐานกิจกรรมวิทยาศาสตร์สำหรับเด็กปฐมวัย บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย รอบที่สาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ โรงเรียนได้รับการประกาศผลการประเมิน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติด และอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาศรีสะเกษเขตสี่ ระดับทอง ด้านครูและบุคลากรทางการศึกษา รางวัลครูหัวใจทองคำ จำนวน สองคน รางวัลครูดีเด่น สาขาครูผู้สอน ห้าคน สาขาครูอัตราจ้าง หนึ่งคน ซึ่งคิดเป็นร้อยละร้อยของครูและบุคลากรที่มีคุณสมบัติ ด้านผู้เรียน เด็กชายวรายุทธพรหมมา ได้รับรางวัลชนะเลิศ การแข่งขันร้องเพลงไทยลูกกรุงชาย ระดับประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงหก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่เจ็ดสิบเอ็ด ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาศรีสะเกษเขตสี่ รางวัลชนะเลิศ การแข่งขันการประดิษฐ์ของใช้จากเศษวัสดุเหลือใช้ ประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงหก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่เจ็ดสิบเอ็ด ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาศรีสะเกษเขตสี่ เด็กชายวรายุทธพรหมมา ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันร้องเพลงไทยลูกทุ่งชาย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงหก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่เจ็ดสิบเอ็ด ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาศรีสะเกษเขตสี่ เด็กชายเพชรกรัตศรีหาบุตร ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง การแข่งขันร้องเพลงพระราชนิพนธ์ชาย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงหก รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันหนังสือเล่มเล็กจากผลการใช้หลักสูตรต้านทุจริตศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ถึงหก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตสี่ รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง การแข่งขันหนังสือเล่มเล็ก จากผลการใช้หลักสูตรต้านทุจริตศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ถึงหก จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตสี่ ตอนที่สอง ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทาย ประเด็นท้าทายเรื่อง การบริหารจัดการสถานศึกษาด้วยนวัตกรรมการจัดการศึกษาโดยใช้สมองเป็นฐาน บี บี แอล เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ด้านการอ่านการเขียนของนักเรียนโรงเรียนบ้านหนองบักโทน จากการประเมินความสามารถด้านการอ่านของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงหก ผลปรากฏว่านักเรียนอ่านออกมีจำนวนเพิ่มขึ้นคิดเป็นร้อยละ ยี่สิบห้าจุดเก้าสอง ส่วนการเขียนมีจำนวนลดลงคิดเป็นร้อยละ เจ็ดจุดสองสอง ซึ่งจะปรับกลยุทธ์ใหม่ให้คุณครูได้เข้ารับการพัฒนาทักษะด้านการอ่าน การเขียน และในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะดำเนินการจัดค่ายพัฒนาความสามารถด้านการอ่าน การเขียน การสื่อสารภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงหก ต่อไป องค์ประกอบที่สอง การมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา โรงเรียนได้ดำเนินการตามนโยบายและจุดเน้นของผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาศรีสะเกษเขตสี่ ดังนี้ หนึ่ง ด้านความปลอดภัย ปรับปรุงซ่อมแซมอาคารสถานที่ ทาสีกำแพงรั้วโรงเรียนด้วยสีสันสดใสตลอดแนว สร้างโรงจอดรถสำหรับคุณครู กำหนดการจราจรเข้าออกภายในโรงเรียน ติดป้ายสัญญาณจราจร ทำสัญลักษณ์บริเวณทางเท้า และเชิญเจ้าหน้าที่ตำรวจมาให้ความรู้ ประชุมและสร้างความเข้าใจเพื่อหาแนวทางเฝ้าระวังความปลอดภัยของทรัพย์สินในสถานศึกษา และได้รับความร่วมมือจากผู้นำชุมชน อปพร ชรบ อสม เจ้าหน้าที่ตำรวจมาอยู่เวรยามทุกคืน และช่วงกลางวันในวันหยุดราชการ สอง ด้านโอกาสและการลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา โรงเรียนจัดระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างเข้มแข็ง โดยมีการออกเยี่ยมบ้านร้อยละหนึ่งร้อย นักเรียนได้รับทุนจากกสศจำนวน หกสิบห้า คน คิดเป็นร้อยละ หกสิบสามจุดหนึ่งหนึ่ง และรับทุนการศึกษาจากผู้ใหญ่ใจดีจนครบทุกคน และนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก ศึกษาต่อร้อยละหนึ่งร้อย สาม ด้านคุณภาพ ผู้เรียนได้รับความดูแลเอาใจใส่จากครูเป็นอย่างดี ทั้งในด้านความรู้ ทักษะชีวิต ทักษะอาชีพ หรือการบ่มเพาะคุณธรรมพื้นฐาน โดยโรงเรียนได้รับการยืนยันโรงเรียนคุณธรรมสพทระดับสองดาว ในปีการศึกษาที่ผ่านมา และในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับการประเมินโรงเรียนคุณธรรมสพทระดับสามดาว ส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาเข้ารับการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะความสามารถด้านภาษาอังกฤษ ทักษะวิชาการอื่นๆ การใช้เทคโนโลยีดิจิทัล ตลอดจนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เพื่อให้ครูมีความรู้และสมรรถนะในการจัดการเรียนการสอน ผู้บริหารใช้นวัตกรรมการบริหารจัดการ ส่งผลให้โรงเรียนก้าวสู่คุณภาพทุกด้าน องค์ประกอบที่สาม การปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้ายึดมั่นในสถาบันของชาติ อันได้แก่ ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ มีความซื่อสัตย์ สุจริต กล้าคิด กล้าตัดสินใจ และกระทำในสิ่งที่ถูกต้องชอบธรรม คำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมเป็นที่ตั้ง ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนบ้านหนองบักโทน มีความมุ่งมั่น มุ่งหวังที่จะนำพาโรงเรียนไปสู่การพัฒนา เพื่อให้เป็นโรงเรียนที่สมบูรณ์พร้อม เป็นแหล่งพัฒนาวิชาการ ทักษะชีวิต และทักษะอาชีพ อีกทั้งเป็นสถานที่พัฒนาคุณธรรม เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนเติบโตเป็นพลเมืองดีของประเทศชาติต่อไป สวัสดีค่ะ